สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe like share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ เรามาดูนะคะ ลองดูสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ของชาวนะคะ ราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นั่นเองนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ Energy ของคุณนะคะเป็น Knight of Wands นั่นเองนะคะสำหรับ Knight of Wands ก็คืออ่าเป็นธาตุไฟนะคะ ในช่วงเดือนนี้ นะคะมันจะเป็นอะไรที่ คุณจะมีในเรื่องของ passion นะคะ Knight of Wands Two of Cups มีเรื่องราวของความรักนะคะ ความรัก การพบเจอนะคะ พรหมลิขิตเนื้อคู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ The Fool การเรียกว่ามีการปลดปล่อยอะไรบางอย่าง การพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีการ take risk ด้วยนะคะ มีการมีความเสี่ยงอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบ เราจะกล้าเสี่ยงกับอะไรบางอย่างมากขึ้นนะ รวมถึงในความรักด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้ในเหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของการที่มี ใครบางคนนะคะที่เข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกถึงว่ามี passion นะคะ หรือว่ามีคุณอาจจะพบว่าโอเค คุณเจอเนื้อคู่ คุณเจอคนที่ใช่นะคะ คุณเจอ soulmate นะคะ เป็นพลังงานของอระดับ soulmate หรือ Twin Flame นั่นเองนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะนะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเออ คุณรู้สึกรักเขานะคะ หลงรักเขาหรือว่ารู้สึกว่าคุณคิดถึงเขาตลอดเวลานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความดึงดูดนะคะ แล้วเขาก็แบบว่ามามอบความรักให้กับคุณด้วยนะ แต่ว่าในความรักครั้งนี้มันเหมือน <coughs> มีอะไรที่เหมือนเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่แบบ คุณอาจจะเคยพบเจอกับความเจ็บปวดมานะ เจ็บปวดมาในอดีต ชอกช้ำนะคะ หรือว่าเป็นระดับสิบดาบนั่นเอง ที่เหมือนกับแบบเป็นความรักที่ไม่สมหวังนะคะ หรือมีการเลิกรา หรือว่ามีการทำร้ายจิตใจอะไรก็ตามตรงนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนนะ ได้เข้ามา ทำให้ เหมือนเข้ามาดามหัวใจนั่นเองนะคะ เข้ามาดามหัวใจของชาวสิงห์ แล้วก็ทำให้ชาวสิงห์เนี่ยรู้สึกถึง fall in love อะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะ เริ่มจาก ความสัมพันธ์ที่แบบคุณก็ไม่คาดคิดนะคะ หรือเป็นอะไรที่คุณก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามันมันอาจจะดีเกินไป ดีเกินกว่าที่คุณจะคาดคิดไว้อะไรประมาณนี้ คุณก็เลยแบบเหมือนไม่ค่อยเชื่อตัวเองนะคะ เจ็ดถ้วย มันอาจจะมาจากการที่คุณ พยายามที่จะเปิดใจนะคะให้กับคนใหม่ๆ หรืออะไรก็ตามแล้วแบบว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลยอะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่เคยมีลักษณะทางเลือกตัวเลือกทำให้คุณรู้สึก เสียใจอ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะเก้าเหรียญ รู้สึกเหมือนโดนทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว มีเขาก็เหมือนไม่มีใครที่เคยนำพาเหตุการณ์สามดาบนะคะ รักสามเศร้าหรือว่าความรักซ้อนอะไรแบบนี้นะคะ มันกำลังจะจบลงไปนั่นเองนะคะเดทถ้าหากว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะมันกำลังจะจบลงนะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะคะ มันพร้อมที่จะก้าวไปสู่ chapter ใหม่บทใหม่แล้วนั่นเองนะคะ Temperance เข้ามาบอกว่า ถึงเวลาที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ ไม่มีอะไรที่จะเหมือนเดิมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงการปรับ balance ของตัวเอง คุณอาจจะพยายามที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่แบบว่ามีความสมดุลในชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะไป เปลี่ยนลุคตัวเองนะคะ หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการงานการเงิน อะไรก็ตามคุณอยากจะทำให้มัน balance ขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่า มันก็เสียใจมาเยอะนั่นเองนะคะ คุณก็เลยอยากมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ รวมถึงใครคนนี้ที่แบบว่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว คุณก็มีความรู้สึกว่าโอเค ถึงแม้คุณจะมีความวิตกกังวลนะคะ หรือมีความรู้สึกว่ามันเข็ดขยาดกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีสามดาบ อะไรมาเนี่ยนะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ถ้ายังไงก็พร้อมที่จะเสี่ยงกับตรงนี้ก็แล้วกัน เพราะว่ามัน มันมีทั้งความรักและ passion มากๆเลยนะคะ ในช่วงเดือนธันวานี้นั่นเองนะคะ มันจะหวานมากๆเลย เอาละนี่ก็คือนะคะ เรื่องราวโดยภาพรวมนะของชาวสิงห์นั่นเอง ทีนี้เราลองมาดูนะคะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวสิงห์ในเรื่องราวความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะมียังมีลักษณะคาบเกี่ยวอยู่นะคะ กับสิ่งเก่าๆที่คุณยังอาจจะยังไม่ลืมหรือยังทิ้งรอยบาดแผล นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ใหม่ๆนั่นเอง เขาคนนั้นแต่เราไม่รู้นะว่าเขาคนนั้นจะคือใครนะคะสำหรับชาวสิงห์แต่ขอดูพลังงานของชาวสิงห์ก่อน ชาวสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะพลังงาน The Hermit ในช่วงนี้คุณอาจจะ กลับมาอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะถามหัวใจตัวเองนะคะ อยู่ในภาวะนิ่งเงียบนะคะ เพื่อที่จะดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะคะ King of Cup คุณพยายามที่จะ ควบคุมอารมณ์หรือว่า balance อารมณ์ของตัวเองนะคะ ให้มันแบบว่า มีความ อะไรล่ะ สมดุลมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่อยากกลับไปอยู่ในโหมดของความเจ็บปวดในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ ดูเหมือนคุณจะ มีความรักอยู่ในใจในตอนนี้นะคะ King of Cups เนี่ยมีความรักอยู่แล้ว แต่เหมือนแบบพยายามที่จะ control มันด้วยตัวเองนะคะ ที่จะไม่ให้มันแสดงออกมากจนเกินไปนั่นเอง Eight of Wands แต่ว่ามันมันช่วยไม่ได้อะค่ะ ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วมากๆ คุณอาจจะรู้สึก fall in love กับใครสักคนหนึ่งเร็วมากๆ และเขาเข้ามาเร็วมากๆนะคะ Eight of Wands แล้วก็เป็นอะไรที่อาจจะเป็นรักแบบ ไม่ทัน คือไม่กี่วันนะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกลึกซึ้งมากๆกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะ love at first sight ความสัมพันธ์แบบไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำไปนะคะ Nine of Swords ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามที่จะ พยายามที่จะแบบเหมือนจะจะ keep cool นะคะ ให้มันแบบเหมือนกับใจเย็นๆไว้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ นั่นแหละเหมือนกับมีความรัก Queen of Cups นะคะ ในความรักครั้งนี้คุณอาจจะพยายาม control ให้มันแบบเป็นลักษณะของเป็นความรักที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขนะ คุณอาจจะไม่อยากคาดหวังกับมันมากนะคะ แต่ว่าแบบ ใจมันก็อาจจะไปไปแล้วนะ แต่ว่ายังอยู่ใน บนพื้นฐานของเหตุผลอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองไปดูนะคะ แล้วเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เขาคนนั้นพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ของชาวสิงห์เป็นยังไงบ้างเอ่ย พลังงานเขาคนนั้น Four of Pentacles not willing to let go The Emperor พลังงานเขาคนนั้นเป็นอย่างไร Ten of Wands Queen of Wands และ Seven of Cups โอเค ในส่วนของเขานะคะ ก็จะบอกว่าเมื่อเขา เขาคนนี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่อยากปล่อยคุณไปไหนนะคะ เหมือนกับว่า เขาต้องมีคุณนะคะ คนคนนี้เขาต้องมีคุณ ในบางครั้งเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาพยายามดึงตัวเองนะคะ ให้มีความแบบ ไม่อยากที่จะ หวั่นไหวไปกับคุณมากมายอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันซึ่งมันยากเหมือนกันนะ มันยากสำหรับเขา เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณนะเป็น เป็นคนที่ดึงดูดมากๆนะคะ แล้วเหมือนคุณสองคนมีแรงดึงดูดเข้าหากันมากๆอะไรแบบนี้นะคะ คุณสองคนเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกันนะคะ ในเรื่องของการที่อาจจะมีลักษณะของอืม การเป็น choice หรือว่าเป็นตัวเลือกกันมาก่อนนะคะ แล้วก็เขาก็มีความรู้สึกเหมือนคุณนะคะ เขามีความรู้สึกว่าการได้พบเจอคุณ การได้มีคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ทำให้เขาหวั่นไหวนะ แล้วก็เหมือนกับแบบเหมือนเป็นความฝันน่ะนะคะ ความฝันที่เป็นจริงของเขา เขาได้พบเจอใครบางคนที่ถูกใจมากๆ ที่แบบว่าน่าหลงไหลมากๆ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือเขานะ ต่อไปนะคะ เขามีข้อความในใจอะไรที่อยากจะบอกกับชาวสิงห์บ้าง ความในใจที่เขาอยากบอกนะคะ Hurting you is the last thing I want to do ดูเหมือนว่าเขาจะมีความรักแล้วก็ความปรารถนาดีให้กับคุณมากๆเลยนะคะ การที่เขา การทำร้ายจิตใจคุณจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาจะทำนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเขาไม่คิดที่จะทำร้ายคุณนั่นเอง I just need time to think ในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนเขา พยายามที่จะใช้เวลาในการคิดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการเวลานะคะในการคิดในเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันก็อาจจะดูแบบ ในบางครั้งนะคะ เขาอาจจะพยายาม ที่จะ เหมือนกับพยายามที่ จะ ดึงนะคะสถานะหรือว่าพยายามที่จะทำให้มันเนี่ย นะคะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าเนื่องจากตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีอีโก้นะคะ มีอีโก้มากๆเลย แล้วก็มันก็เลยอาจจะทำให้ เราอาจจะยังมองเขาไม่ค่อยออกมากนักอะไรแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์นั่นเอง นี้เราลองมาดูนะคะว่าเอ่อ Oracle ทั้งหมดนะคะจะมาบอกอะไรบ้างนะ อันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นพลังงานอะไรที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยก็จะบอกว่า มันยากมากเลยนะคะ ที่เขาจะปล่อยคุณไป แต่ว่า ด้วยความมีอีโก้แหละนะคะ อีโก้ทำให้ดึงเขาไว้นั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่า ไพ่ Oracle จะมาบอกอะไรกับ ชาวสิงห์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้บ้าง Missing in Missing in silence นะคะ friendship และ trust your guts ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ยังมีคนคิดถึงในความสัมพันธ์นะคะ มีความคิดถึงในช่วงเวลาที่ อาจจะช่วงเวลากลางคืนนะคะ หรือในช่วงเวลาที่เงียบๆเหงาๆนะคะ อาจจะมีความรู้สึกถึงกัน แต่ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ บางทีเนี่ย อะไรที่มันคุณอาจจะต้องถามเซนส์ของตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อในเซนส์ของตัวเอง trust your guts ว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรกันแน่นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่ง เอ่อมันมีความคาราคาซังอยู่นะคะ กับอะไรเก่าๆ และสองเนี่ยก็คือ อะไรที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ อย่างกระทันหันนั่นเอง ก็อาจจะต้องลองดูว่า แล้วอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ และอะไรคือตอบโจทย์ในหัวใจของชาวสิงห์มากที่สุดนั่นเองนะคะ Timing is none of your business ถ้าจะถามว่าเออเมื่อไหร่นะคะ เขาบอกว่าเวลาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ Do what you have to do แค่ทำในสิ่งที่คุณต้องทำก็พอ นะคะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ let universe surprise you นะคะ ปล่อยให้จักรวาลเป็นคนที่ surprise คุณ เพราะว่าคุณจะมีอะไรที่แบบมันเหมือนเป็นความรักอะค่ะ ความรักจากเนื้อคู่นะคะ ความรักจากพรหมลิขิตอะจักรวาลจะส่งมาให้คุณนะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าโอเค ความรักครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีเกินกว่าที่คุณคาดคิดไว้มากๆเลยทีเดียว มีอะไรเกี่ยวกับ Oracle นะคะ อยากจะมาบอก กับชาวสิงห์อีกบ้างในครั้งนี้ Commitment Thought Pay attention to sign. Free yourself. Children. True love. คุณจะได้พบเจอกับ True Love นะคะ ความรักแท้ในเร็วๆนี้ หรือว่าคุณอาจจะได้เจอแล้วนะคะ กับเรื่องราวของความรักแท้นี่แหละ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องทิ้งอะไรบางอย่างไว้เบื้องหลังนะคะ ถ้าหากว่าสิ่งนั้นนะคะ มัน อาจจะทำร้ายจิตใจคุณนะคะ หรือว่าอดีตที่ที่อาจจะสร้างความเจ็บปวด คุณอาจจะต้องสิ่งทิ้งสิ่งนั้นไว้เบื้องหลังนั่นเองนะคะ หรือว่าตอนนี้คุณอาจจะได้พยายามที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ เดินต่อไปข้างหน้าแล้ว แล้วก็ทิ้งอดีตอัน แสนเจ็บปวดไว้ข้างหลังนะคะ ส่วนใครที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นก้าวไปสู่การเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่ดีต่อกันนะคะ ให้อิสระซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทิ้งสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นความเข้าใจผิดไว้เบื้องหลังเนี่ยค่ะ free yourself เหมือนกับแบบหนึ่งเป็นการปลดปล่อยตัวเองนะคะ ให้มีอิสระมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่มีการควบคุม control ซึ่งกันและกัน ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลย เพราะความรักไม่ใช่การ control นะคะ ความรักก็คือการให้อิสระซึ่งกันและกัน นะ ในขอบเขตที่แต่ละคนก็ต้องต้องรู้ว่าขอบเขตของแต่ละคนอยู่ที่ตรงไหนนะคะ แล้วคุณก็จะได้พบกับความรักแท้ มันจะนำไปสู่ในเรื่องของ commitment ด้วยนะคะ การอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ เอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงในระยะยาวต่อไปนั่นเองนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของความคิดนะคะ การใช้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่เยอะทีเดียว เพราะว่าเหมือนกับมีสิ่งนู้นสิ่งนี้เข้ามาเตือนนะคะ เช่นว่า มีสัญญาณต่างๆนะคะ ที่ทำให้คุณต้องเก็บมาขบคิดเยอะแยะอะ เพราะว่าคุณอาจจะมีเรื่องของความระแวงอยู่นะคะ ความระแวงในเรื่องของความกลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจอะไรแบบเนี้ยนะ มันก็เลยแบบว่าเออ เข้ามานะคะ ทำให้คุณ ต้องเบรกในเรื่องของความที่มันจะเกิด passion ขึ้นมากๆนั่นเอง เหมือนคุณเบรก เบรกตัวเองกับตรงนี้อยู่นะคะ ที่เราเอ่อยังขาดเหลือตกอะไรตรงนี้อยู่หรือเปล่า น่าจะครบแล้วนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวสิงห์นะ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนั่นเอง อย่าลืมสำหรับการกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆ การกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์ขอบคุณมากๆ แล้วก็ ติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สั่งครีมน้ำหอม Nillaya Charming Secret Attraction นะคะ ครีมน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดเพื่อดึงดูดใครคนนั้นเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักไว้ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ